ตัวไหนอยากกินครับ โอ้โหโดด โอ้โห บอกแล้วครับ โดน โดนครับโอ้โหหลุด โอ้โหตัวอะไรครับหน้า พวกจ๋า ใจเย็นๆ อือหือ กูว่าแล้ว อุ้ยอะ กัดลูกปลาทำไมไม่กัดเหยื่อกู กบหวานๆมาแล้วจ้า กบหวานๆมาแล้ว ตัวไหนอยากกิน โอ้โหหมายแตกเลยกู ตัวไหนอยากกินครับ ตัวไหนอยากกินมาแล้วเหยื่อหวานหวาน เหยื่อหวานหวานมาแล้วครับผม นี่ครับ แต้มแรกเลย กับกบยางนักล่าน่าหมีสีดำนะครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับนี่ครับกบหวานหวานมาแล้วจ้า เต็มปากโอเคครับฝากไว้ด้วยครับ กี้เจอปลาช่อนลอยหัวอยู่เลย มา มา โอ้โหโดดโดด โดดครับผม โดดครับผมกัดอย่างนี้ ใส่ดีด้วยครับผม นี่ครับโอ้โห อาจจะดังหน่อยนะครับ นี่ครับ ไซส์ปลาเค็มเหมือนเดิมครับผม นี่ครับ เต็มคอเลยครับ กับ นี่ครับกบยางนักล่าน่าหมีนะครับสีดำนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ สุดยอดครับ ปลามันนอนอยู่ ข้างตลิ่ง ว้าว เอาจะแบ่งแต่ไม้แรกเลย ลุกมาลูกครับ ไม่เอา โอ้โหอยู่อีกแล้วครับผมตัวเล็กตัวน้อย ตัวเล็กตัวน้อย ดูครับ ใหญ่กว่าเหยื่อนิดเดียวครับ ดูครับ ยังเต็มปากเลยนะครับ นี่ครับกับกบยางนักล่าน่าหมีครับฝากไว้ด้วยครับกบยางนักล่าน่าหมีสีดำครับ ตัวเล็กตัวน้อยโดนหมดครับผม ใส่ปลานอนครับ บอกแล้วครับอาศัยนอนครับ บอกแล้ว อาศัยมันนอนนะครับ โอ้โหตัวนี้มิด อุ้ยใจเย็นใจเย็น มิดคออีกแล้วครับผม ตัวนี้ครับ ดูครับ เหยื่อหายไปเลยอ่ะ นี่ครับ กับกบยางนักล่าน่าหมีสีดำครับ ดูครับ นี่ โอเคครับฝากด้วยครับกบยางน่าหมีครับ เอาเรื่องร้อน